สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเข้าสวนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราตัดดอกไม้วันแรกหลังจากลอยกระทงนะคะ ก็เราตัดดอกไม้เข้าวันพระเล็กนะคะ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เราตัดไปเมื่อตอนลอยกระทงนะคะ ก็แดงค่ะ ก็ยังเต็มสวนอยู่นะคะ คือเราตัดเนี่ยเราไม่ได้ตัดวันเดียว คราวที่แล้วลอยกระทงเนี่ยเราตัดทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เราไม่ได้ทำอะไรเลยตัดดอกไม้อย่างเดียวนะคะ วันนี้เราตัดได้2เข่งแล้วนะคะนี่ วันนี้เรามีออเดอร์ประมาณ200นะคะ200ฝ่าๆเราก็ตัดได้2เข่งนี่ก็ประมาณ50กว่าโลแล้วนะคะ ตอนนี้เราตัดได้2เข่งแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยพี่ที่ซื้อประจำเนี่ยเขาเอาไปเข่งถึงแล้วนะคะ วันนี้เราตัดประมาณ7เข่งนะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะค่ะช่วงนี้กล้วยไม้ก็บางลงบ้างแล้วนะคะ ไม่ได้หนาแน่นเหมือนตอนลอยกระทงนะคะ พอตัด100-200เนี่ยก็จะหมดขัดเลย เรามีทั้งหมดอยู่5ขัดนะคะ ตอนนี้เราตัดไปแล้ว2ขัดก็เหลืออีก3ขัดนะคะ ก็อาจจะไว้ตัดวันพระหน้าหรือตัดวันอื่น คือวันนี้เป็นวันแรกก็เราก็จะตัดอาทิตย์หนึ่งประมาณ3วัน แต่วันแรกกับวันที่2เนี่ยจะเยอะหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝ่อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงมาก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออกนะคะ แล้วก็บางทีก็มีอากาศเย็น ตรงนี้เป็นส่วนที่เราตัดไปแล้วนะคะ นี่จะเห็นว่าเหลือแต่ดอกตูม แล้วก็บานสามนะคะ ก็พอเราตัดไม้ลอยกระทงแล้ว เราก็ได้พ่นยานะคะ ก็ช่วงลอยกระทงเนี่ยเราตัดดอกไม้อย่างเดียว ไม่มีเวลาที่จะเก็บดอกตูมที่ว่าเป็นโรคไอ้ฮวบลง ทีนี้เขาก็จะลามนะคะ แล้วก็ยิ่งมีฝนด้วยนะคะ ก็ฉีดยาก็เลยกำหนดไปด้วย เพราะว่าเราฉีดยาไม่ทันนะคะ ตัดดอกไม้ทุกวันไม่มีเวลาที่จะฉีดปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ ก็ตอนนี้ก็ไอ้ฮวบเริ่มลงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ลงมากนะคะ ตอนนี้ก็พอตัดเสร็จมีเวลาเราก็จะเก็บดอกไอ้ฮวบทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมนะคะว่าเขาเก็บแล้วเขาจะเอาไว้ยังไงนะคะ นี่นะคะคือไอ้ฮวบที่เราเก็บเอาไว้ใส่ถุงผูกไว้อย่างนี้เลยนะคะ ผูกไว้ตัวเขาก็จะออกมาเป็นสีออกเหลืองๆนะคะ เราผูกไว้ให้แน่นนะคะ นี่ เราก็ ใส่ปุ๋ย ไปด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จได้ ประมาณ บ่ายๆก็ฝนตกปุ๋ยเราก็ผสมยาหญ้า คราวที่แล้วเราใส่ปุ๋ยใส่ยาหญ้าไปเนาะ ก็เป็นแบบไม่ค่อยตายอะ่ะ คราวนี้ก็อีกแล้วนะคะ อีกแล้ว ใส่ปุ๋ยเสร็จ ได้สัก 2-3 ชั่วโมงฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก หญ้ายังไม่ได้สลดเลยนะ เราใส่ไปได้ 2-3 วัน จะให้ดีนะคะ ให้ สักคืนหนึ่งนะคะแล้วค่อยตก แต่ว่าถ้าเป็น ช่วงที่เราต้องรดน้ำอ่ะค้างไว้2 คืนแล้วถึงจะรดนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็หญ้าเยอะอ่ะคราวที่แล้วเราฉีดแล้วฝนตกนะหญ้าก็เยอะมากเลย ก็เลยคิดว่าเราก็รีบใส่เขาจะได้ ตายนะคะ ต้นเขาก็ยังอ่อนน่าจะตายดีปรากฏว่าฝนตกค่ะตกอย่างหนักด้วยนะไม่ได้ตกธรรมดา แต่พ่นยาเนี่ยไม่ได้เจอฝนนะ นี่ แต่ก็มีใบสลดไปบ้างนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนที่เราตัดไป เมื่อลอยกระทงวันนี้ยังไม่ได้ตัด บางแล้วค่ะ ก็กล้วยไม้ก็ ช่วงนี้ก็ราคาดีขึ้นมาหน่อยนะคะออเดอร์นอกก็พอมีด้วยที่ว่าไม้เขาฝ่อด้วยเนาะ ไม้ ช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงหนาวๆเย็นๆนี่ จะฝ่ออย่างนี้ช่วงลอยกระทงอ่ะฝ่อเยอะมาก พอช่วงนี้บาน นี่ฝ่อแบบนี้พอช่วงนี้ เขาฝ่อแล้วบานก็จะเป็นดอกหลอแบบนี้ ไม่สมบูรณ์ ไม้นอกก็ ต้องหายาก ตอนนี้ไม้นอกก็ ออเดอร์ก็มาดีนะคะ นี่ แม้กระทั่งไม้ขายออนไลน์อย่างเรา ก็ยัง มีออเดอร์มาเยอะนะคะก็ดีขึ้นมาหน่อยราคาก็ไม่ได้ดีกว่าเก่ามากนักนะคะ ช่วงนี้ก็เราก็ต้อง พยายามเก็บดอกตูม มีว่างก็เก็บดอกตูมเราจะไม่ว่างอยู่2 วันคือวันนี้กับพรุ่งนี้จะไม่ว่าง ทั้งวันเราจะตัดทั้งวัน วันนี้เราก็มีออเดอร์เยอะพรุ่งนี้ก็จะมีอีกนะคะ ก็ช่วงนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้นมาหน่อยนะหลังลอยกระทงสถานการณ์กล้วยไม้ดีขึ้น แต่ก็ต้องมีระวังโรคแมลงด้วยเพราะว่าเขาก็ ยังไงอะฝนก็ตก อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะพออากาศเปลี่ยนแปลงอะกล้วยไม้ก็จะมีความรู้สึกว่า เขาไม่ ค่อยสมบูรณ์นะดอกร่วงอันนี้ดอกตูมไม่ค่อยร่วงแล้วนะคะก็จะดีขึ้นนะ เอาละค่ะวันนี้ต้องลาก่อนแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ